อ่าสวัสดีครับพี่น้องพ่อกับบ้าวหนูอีกเนาะมื้อนี้เนาะทางช่องจังจังไรแมน Channel ครับมื้อนี้ก็มากินข้าวน้ำปลาน้ำอายเพิ่นเนาะครับกับบ่าวไผ่กับปลายังนี่ปลา
อืม
พี่มด
มน
พี่มนต์ครับทักทายกล้องในเมียพี่มนต์เจ้าแม่
อ่า อ่า
ยกมือใส่นะแม่อยากอายเมียบ่ <laughs> อันที่ปลายังครับนี่เสียงแดงนี่
อืม
ปลายังตัว
พ่อใหญ่ดอน
ดอน
ปลาดอน
อ่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ครับเอา
ดอน
พ่อใหญ่ดอน
นี่แหละครับบรรยากาศทั้งที่เราอยู่ไต้หวันครับ
อืม
กินแบบบ้านๆเอาเนี่ยนะเอาเบิ่งแนวกินมาเนี่ยพี่น้อง
เบิ่งเนี้ยกิน หอยส้มตำ
นี่ลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
ข้าวเหนียว
นี่แหละครับแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
อืม
ไหนไต้หวัน
บ้านเฮา
มีซ้ำนี่แล้ว
อันนี้อันนี้เอาเอาเพิ่นมาอันนี้คือซุปมะเขือ
ข้าวเหนียว
ซุปเปอร์เกลือครับเออมันยังกินนะแม่
ซุปสดๆร้อนๆอ่าซุปมะเขืออันนี้
เออ
อ่าอันนี้หอยหา
อันนี้ข้าวเหนียว
หอยหาจันครับเออ
หอยหา
หอยหาเด้อนี่บ่แม่นหอย
เออ
บ่เป็นหอยสิ
บ่แม่นหอยกิบกี้ <laughs> หอยหาอันนี้นะ
เอาครับบรรยากาศม่วนๆซื่นๆแบบนี้
เออส้มตำ เออ แต่ว่านี่นี่มั่นใจน้ำตัวนี้นี่
ข้าวเหนียวนี่ติ
เออ เป็นหมอ
คักติปะเอ้าล่ำครับปลาล่ำ เอ้ากินเด้อบัดนี้พี่น้อง
เอ้ย ตกตูดได้เสือ
อืม กินมา
โอ้ผู้หนึ่งสัตว์กลุ่มมาบางอย่างนี่ผมเป็นจก
อืม
ผมกินแซ่บไหม
หึ
ผมกินแซ่บด้วย
ป้าจะไปงมยังไง ไปงมยังไง
ไป กวนจอกจอกข้าวเดียวนะ
คนเอา ยำน้ำลงเนาะ
อืมนั่นน่ะ
อืม
ฟังพูดน่ะฟังแค่สามขาน่ะ เจ้าเห็นแค่สามขาบ่
โอ้มัน
สอนมา
แค่สามขากับ โรงงานเจ้าตรงไว้บ่กับเบิ้งแค่สามขาไอ้ไอ้แท้งแท้งน้ำใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยสะพานแดงน่ะสะพานแดงน่ะ
อืม ว่ามันแปลกซ้อนผมไปน้ำด้วย
ข้าวเดียวใส่เดียวหอยนี่
เมียให้งานโน่นนี่เมียให้งานบ่ โอ้วันนั้นกูเก็บมาบ่ถึงไหม
ช้อนตะเกียบแล้วก็ไปเสียว
เอา
แต่ว่ามั่นใจนะครับนี่
นี่แหละบรรยากาศนี่ที่แหละครับ
กินเข้าไปเลยนะ
เอา
เลี้ยงเรื่องรอดนี่
อืม
เต้าเมียเต้าเมียโอ้พี่ผู้อยากอายไฟ
อยู่ในหนหกทุ่ม
ไฟอายกินเนาะวันนี้ถือกล้อง
อายกิน
เต้าเขา
เอาเลย
กิน
ยังไง
เอาเลยบ่อยากอายบ่อยากอาย
แม่ มาไอ้ดอกกินซื่อๆกินหมูเราเหรอ
อืม
กินตายนี่สัตว์กุ้งผู้เดียวมันเป็นถาดไงน้องเพียนน้องย่านนี่
กุ้งใหญ่บ่
ไปพูดเลย
กุ้งใหญ่บ่
ครับ
อืมไปเฮ็ดจังไดเอา
ไปซื้อแล้ว
เออเอา
โอ้ บ่คันอยู่เราทะเลนึกว่าไปเฮ็ดเอา
บ่
พี่เขาว่าไอ้ฝากนี่ว่ะเขาซื้อลูกชิ้นในร้านไอ้บัวใหญ่ว่ะ
บ่ใหญ่
อืม
เอาอยู่ติดกันนี่แหละ
ไปลองคอลลาเกนไงตัว
ถุงละร้อย ถุงละร้อย
ไปบ่
อยู่นี่ก็มีอยู่
บอกไปลองคอลลาเกนพุ่นน่ะ
อืม
ไปตัว
อืมผมตำ ข้าวบุ้งก็มีให้ข้านล่าง
ไปเลยครับได้ทั้งกินทั้งลงยูทูบ
อืม
เอาพี่น้องเอาอ้างกันครับ
อืม
เอาจัดไป
อืม เป็นไรจวดจ้าดตำปูปลาร้า
อืม เนื้อปูดอง
โอ้ยปูดองเนาะ
อืม
โอ้ปูดองแต่หลังแบบนี้มัน
<laughs> ปูดองปูดองใส่น้ำปลาเข้มเข้มเด้อ
อืมจับมา
ไปบ่ไปบ่เพิ่มบ่
ไว้เอาไปแก้เพิ่นมึง
อืมหอยบอม
หน่วย
ไปบ่ล่ะ
นะหน่วยหน่วย
เดี๋ยวไปค่อยเลี้ยงก็ได้
เอานี่ครับบักหอย
บ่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 
บ่ต้องคาราเกะบ่นะ จะเขาเนี่ย
โอ้ยบักหอยเน่าแกสู้บ้าง นี่แหละครับเอาบักหอยกันเลย
<laughs> คือหมันเถอะ
โอ้ โอ้ยอันแก่น้อยไหมนะ
คำบอกหอยยังบ่อาปากนะอย่าไปกินเด้อ
อ่าครับนี่บักหอย
คันหอยบ่อาปากอย่ากินมัน
ปลาด่วนเราไปงุ้มเองครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือหอยเน่า <laughs> คำมันบ่อาปากนะ
นี่บักหอยไปงุ้มเองนะครับปลาด้วย
อ่า
แตกแล้ว
มีทาง
แล้วไอ้คนน่ะ
มะเขือตุ้ยเขาตุ้ยเขาซุปมะเขือแข็งแข็ง
นะดำ
เขายังไง
ชัดเจนเลยป่ะเนี่ย พระเอกไพ่ดังกับนี่
ลงลงเซ็ตปุ๊บ ไปลง YouTube ใหม่บ่
ลง YouTube ก่อน
นะหาเซ็ตลง YouTube ใหม่บ่
กับไปลงลงมันลงในช่องมันเลยนะ
ลงในช่องปุ๊บมัน
ช่อง YouTube เพิ่น
มันจะแชร์ออกมา
อืม
เอาแต่ตอนนี้ลงได้แล้ว
แม่น
อืมใคร
บ่
ยังไม่ได้ลง
อันอันอันนี้ต้องต้องไปลงก่อน
ถ่ายซื่อ
ใครคนเหนือด้วย ใครคนเหนือ เลือกกี่เต๋อ
นี่แหละครับ
หาไปเอว หนูเข้าดิ
เป็นไร
จับสิ
แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเด้อ
โอ้ผมอยาก
เห็นแล้ว
ไปปนเนี่ยเมื่อคืนแล้ว
กินนี่
สูตรเลยเด้อ
ครับผม
ซุปมะเขือ
ก็ถวยนู้นโอ้ยอยากอยู่กับเมีย
ซุปบะเขือครับ แซ่บๆ
อันนี้พักเอียงอันนี้
ไอ้ตู้
ฮะ
ตู้บ่ ตู้เวียดนามมา
ใบสะระแหน่สะระแหน่เวียดนามโอ้สะระแหน่ไอ้ แต่ว่าบ่แม่นไอ้ ผักสะระแหน่บ้านเฮานะ
หัวละพร้าวเบิ่ง
อืมหัวละพาเนี่ย
อืม
บรพานะ
หืม
บรพา
หัวละพา
หัวละพร้าวปะ
บ่แม่นเป็นสะระแหน่ สะระแหน่แต่ว่าบ่แม่นสะระแหน่สายพันธุ์บ้านเฮา บ้านข่อยผักเอิ้นผักอีเสริม
นี่ล่ะเอิ้นบ่คือกัน
ไปกินสินอนนั่นเนี่ย
แต่บัดนี้บ่คือกัน
ผักอีเสริม สะระแหน่ สะระแหน่ไต้หวัน
น้ำลงเมื่อไหร่วะน้ำลงแล้วบอกทะเล
ว่าขึ้นเพิ่งเอือกนี่
เดี๋ยว
เจ้าตกเบ็ดนี่
อาทิตย์ที่มาเนี่ยเอาผักกาดเขียวปีมาคั่นกินตำป่น
ผู้ใด
ว่ากันไปตลาด
อืม
ซื้อผักกาดเขียวปี
เต็มตีนนะเจ้าปะอืมกินแม่ปะพระเอกเมียจีบผมไหม มีชื่อเรามาสู้กิน
มันซื้อเอามาหัดเนาะอืมกินบ่อย
บ่บ่ค่อยกินแต่ค่อยบ่ค่อยกินกันเลย
อืม กินก็กินก็นี่กินหูแล้ว
อืม
กินไปร้านกินแมวน่ะ
จักหัวเอาเพียงมื้อนี้พาไปเอาผักขี้เหล็กเด้อ
อืม ค่อยๆไปบ่
ไปตัวบ่ฮู้จักเพิ่นน่ะ
ทำดีตัว
ขี่กันได้จะมาพูดแต่เองก็ได้
ไปได้ไปเอาใส่
ฮะ
ไปเอาใส่
บอกเขาเสียเหล้าหูแล้วเสียเบียร์หูแล้ว
เมียอยากผมก็เลย
เออเดี๋ยวหาไปเอาไปทำการมืดละ
ซื้อให้เพิ่นได้ อืม
ทำการมืดละ ขี่รถเล่น
บ่บ่บ่ไปบ่ได้
เอาไปไปได้กันนอนพี่มนต์ไป
อืมผม
พี่มนต์ก็บ่ไปป้าดอนก็บ่ไป
พอดีพักผ่อนอืม
ผมลองคาราโอเกะ
บ่ได้
ไปลองร้านเจ๊น่ะ
เฮ็ดได
ไอ้ร้านอีกข้างๆกันน่ะ เจ๊งก็ที่ไปซิโก้น่ะโคราชน่ะ
ที่บัวใหญ่มีคาราโอเกะอยู่บ่บัวใหญ่
โบใหญ่ เขามีตู้ตัวตู้ยนรถเหรียญน่ะห้องแอร์น่ะ
มีอยู่ มีบ่
นี่ครับไปว่าอยู่หน้าห้องผมพอดี
มี
บ่อันเอาไว้ถ้าเลี้ยงตะไคร้จังสิไป
หึ
เลี้ยงตะไคร้ยามตะไคร้สิกลับบ้าน
โอ้ยบ่เลี้ยงง่ายเด้อบ่จับผูกขาไว้นี่
เดือนหน้าเดือนหน้า
บุญอยากหรอก
ได้มื้อแล้วบ่
สาวไว้เลย
หึ
สาวไว้เลย
โอ้ยแม่นแล้วหกทุ่มเที่ยงคืนเขาเลิกงานแล้วผู้ใดก็สิมานั่งกินเบียร์เว้ย
เนาะ
ถามมื้อวันหยุดก่อน
ดูมันได้มือจะเสีย
หยุดเดี๋ยวมันก็มา
อืม
เลือกกับปูดอง
อืม
ว่าผู้ใดเฮ็ดปูดองมันกินมื้อเถอะเว้ย
พี่มนต์อ่ะ
ได้กับปูมาสามตัวเฮ็ด
จับจับไปด้วย จับไปจับไหม
ได้กับปูมาสามตัวคนคนเลยดองไว้
ได้ปูสามตัวมาดองไว้โอ้นี่แหละพอลูกพอเมียเป็นที่ละ
อืม
นี่
แซ่บบ่แซ่บก็เฮ็ดไล่บ้าอะไรบอกเลย
อ๋อเผ็ดไหม
มักพริกสี่เม็ดหนึง
โอ้ยกินเหล้ากัน ปวดของเพื่อนเพื่อนดอนเลย
เออบุ้งปูดองพี่น้อง พัก แต่มุ้งไต้หวันนี่ปลาดอนครับปลาดอนคนใส่บ่ครับ
ปลาดอนคนอุดร
ปลาดอนคนคนอุดร
อุดรธานี
ครับ
เจ้าเราสูบบุหรี่บ่
นั่นเล่นไปแล้วถ้าอยู่รุ่นสิปลาแล้วปลาปลาเอ็ด
ไป ไปไป
ไหน
มน
เออปลามนคนพี่พี่มนคนใส่ครับ
พี่มน พี่มนคน อุบล
เออ
คนอุบลอีกแล้ว
มนคนบานอน
บ้านนวลสกลนครตัวนี้ครับ
แม่นแล้ว
อำเภอบ้านนวล
บานอนมีบานอนเดียวประเทศไทย
อืม
โอ้เผ็ด
อันนั่งกลางๆนี่คนเหนือครับนี่
ผมอยู่ ทาแป้งก่อนด้วย
โอ้โห
มันกล้องเบิ่งไกลๆอ๋อบัดลงอยากให้เมียเห็นดิ
ทาแป้งก่อน เผ็ดนะ
เอาเต้าครับเต้า
แซ่บแซ่บ ตำตำ มีทั้งหอยมีทั้งส้มตำ
มันได้ไปงมสวนผมได้ไปเด้อ
หืม
มันได้ไปงมสวนผมนะ ไปเป็นพระเอกเอวีผมผมซื้อเหล้าสู้กิน
บ่ได้งุ่ม
หึ
ขุดจอกจอกจักอะไรแล้ว
พูดเอา
เออขุดเอา
สูบเขาเลย
มาขอเอียงเลยผมต้องเฮ็ดไปบ่
แต่ยังบอกไว้เนี่ยบอกไว้ จักหมองแล้ว
หืม
อยู่เป็นหมองนะ
ปามหูจักมองบักหอยแข้งบ่
บัวบ่จัก
ผมหู
นั่นเจ้าสิได้กินบักหอยแข้งบ่อุดร
เอา
อืม
เขาเจ้าไปงมมาขายให้ผมเขาเจ้า
คันหอยแครงนี่ได้การอยู่
เรียกเรียกน้อยเพียงงมมาให้ผมน่ะ
อืม
งมมาขายให้ผม
พอดีเลยอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าไปเอาหอยแครง
อยู่ไส
ถามเล่าหน่อยแหละ
เพิ่นงมอยู่หลังโรงเหล็กอยู่หลังโรงพยาบาล
หลังโรงพยาบาล
โอ้ไปไว้ข้างหลังโรงพยาบาล
อืม
ทั้งพี่น้องจะยุ่ง
อืม
เพิ่นงมให้ผมทีละสามโลสี่โล มาขายให้ผม
โอ้
โอ้มันอยู่ทางนั้นบ่ ที่ว่าเขาเฮ็ดกำแพงคู่
แล้วว่า
เฮ็ดเป็นกำแพงที่ว่าเขาเฮ็ดเป็นคู่กันกันน้ำกันคลื่นนะ
แม่นครับ แล้วบาดงมอยู่หั่นเด้
โอ้
บอกก็จะหาแบบใดหอยแครงนี่ก็จะได้ก้นได้ขุดอยู่บ่คือจังได
จักผมบ่รู้ แล้วผมเป็น
มันอ้าปากแดงยุ่มปอมเลยกันอยู่ประเทศไทย
ขุดหาอยู่เด้
หอยแครงมันจะอ้าปาก
เปี้ยแล้วงมมาจักตัว
มันอ้าปากอยู่เวลาเขาหานี่มันหาแบบไหน
อืมมันอ้าปากแดงเลยในขี้ดินน่ะ
นี่พวกเมื่อเช้าหาคือบอกหอยตะกี้นี่เด้อ
เอาสิเอามือเศร้าหาบ่คือเอาอหย่างคน
บ่ได้ก้นหรอกมันจะอ้าปากยังแดงๆเลย บ่ได้ก้นก็หอยนี่หรอก
แต่ว่าแต่ว่า
โอ้
แต่ว่า
เอ้า
น้ำให้วะ
บ่รู้จักกัน
ทราบเบิ่งในพวกเขาไปหาอยู่ประเทศไทย
อืม
เอ้าตาไพ่ไปทางไหนแล้วไปเสริมรอบ่โอ้ยไทยจนที่จบคลิปแล้วจะไปเสริมรอ
ไปแล้วไป <laughs> มาแล้วบ่
ไปตัดเอาเด้อ
ครับ นี่แหละเฮ็ดบรรยากาศบ้านๆเพิ่นค่อยเป็นตาเบิ่ง
ตัดต่อไป
อืม
สันมองได้ว่าเป็นตะเบิ่งก็ไปตัดต่อเอา
เดี๋ยว มันมีขันเฮ็ดคลิปมันมีหลายแบบเนาะ
โอ้
เอาแต่ละเมนูไปแต่ละอาทิตย์
แม่น
ไปเก็บหอยน้ำเหล้า
น้ำ
งวดหน้าก็ไปหาย่างหัวหมู
ออกกินเลย
ผมสิซื้อแนวกินมาพี่ละมันเจ้าเฮ็ด
เห็นบ่ พวกย่างหัวหมูอยู่ใต้สะพาน
โอ้
อืมหมอไปหาบรรยากาศดีๆนะเจ้ามันไป
กระไทยอ่าอืม
พอแล้ว
จังเนาะ
เลิกใครแล้ว
เนาะใครจะกินข้าว <laughs> เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเอา
จำมันนะ
<laughs>